สวัสดีครับ วันนี้จะพาชมครับสี่ประตู V-Cross ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ รุ่นเริ่มต้น สามจุดศูนย์ เกรด Z นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับลูกค้าซึ่งชอบลุยๆ แล้วก็ไม่ชอบขับเกียร์ออโต้คือคันนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็มาดูครับว่าตัวยกสูงขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้ครับ มีไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟ daylight นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับกระจังหน้าจะเป็น two-tone นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โลโก้เป็นอีซูซุเป็นโครเมียมให้นะครับ รถเป็นรถยกสูงสำหรับลุยๆขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับนี่ครับสีบรอนซ์นะครับ ก็มียาง Bridgestone นะครับ Dueler นะครับ ซีรีส์ยางก็คือ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับเนี่ยครับ ที่ตัวแก้มโป่งล้อจะกว้าง แล้วก็จะมีเขียนคำว่า V-Cross นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ตัวปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้แบบ built-in มาเลยนะครับนี่ครับออกที่ก้านแล้วก็เสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีราวหลังคานะครับ ตัวนี้ครับมีให้พร้อมสำหรับตัว V-Cross ตัวนี้นะครับนะครับแล้วก็จะมีบันไดข้างนะครับ นี้เลยนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ ก็จะพาชมทุกท่านไปดูในรถนะครับในรถนะครับก็จะมีนี่ครับเป็นแผงข้างหนังนะครับ เดินด้ายสีบรอนซ์พักแขนดำเงานะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลดำนะครับเนี่ยครับมีแอร์แบ็กคู่มี เอ บี เอส นะครับจอ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็แอร์พร้อมนะครับ ระบบ Terrain Command ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ diff lock มีให้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่คอนโซลก็จะมีเกียร์หก speed นะครับนี่ครับเบรกมือตรงกลางนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำครับเบาะ Coolmax นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับตัว V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับเป็นเบาะ Coolmax ให้เลยนะครับ แล้วก็จะพาชมตอนสองครับของตัว V-Cross ตัว Z ตัวนี้นะครับนี่ครับแผงข้างหนังนะครับนี่ครับพักแขนดำเงา central lock กระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับนี่ครับแล้วก็คอนโซลกลางก็จะมีแอร์ให้พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นลำโพง tweeter ให้นะครับเนี่ยครับแล้วก็มีราวสำหรับเวลาเราขึ้นเพราะว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวฝาถังน้ำมันนะครับนี่ครับอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อ สิบแปด นะครับนี่ครับสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ยาง Bridgestone แบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ diff lock นะครับตัวนี้คือสามารถล็อกล้อทั้งสี่ล้อครับให้ผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายดายนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบสีเทานะครับ Duo Sonic แอล อี ดี นะครับ Isuzu D-Max นะครับกันชนท้าย two-tone แล้วก็มือจับกล้องหลังแบบ built-in มาเลยนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยครับขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้จะเป็นเกรด Z นะครับ ตัวนี้ครับติดตั้งมาด้านท้ายเลยนะครับมาดูครับด้านขวาจะเป็นเนี่ยครับเขียนคำว่า สี่คูณสี่ diff lock นะครับตัวนี้ครับแล้วก็มาดูที่ตัวล้อนะครับนี่ครับล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับสีบรอนซ์นะครับนี่ครับหกก้านนะครับพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ก็แต่งแบบนี้มาเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นราวนะครับราวหลังคานะครับนี่มีให้พร้อมนะครับ นี่ครับ ด้านคนขับนะครับแผงข้างจะเป็นหนังนะครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าและมีปุ่มพับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้ครับ เป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับ นี่ครับพวงมาลัยพร้อม multifunction นะครับ cruise control นะครับ นี่ครับมาแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ มีให้พร้อมนะครับ นี่ครับ มีสัญลักษณ์ V-Cross ที่ตัวแก้มนะครับ นี่ครับการดีไซน์รถก็สวยงามครับสำหรับท่านที่สนใจรถลุยๆนะครับเอ่อเป็นเจ้าของง่ายๆครับดาวน์รถต้นเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ